กรมกิจการเด็กและเยาวชนกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครบรอบ สิบ ปีแล้วนะคะ จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาได้น่าสนใจมากกับ สิบ ปีดยร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพค่ะ
กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากรมกิจการเด็กและเยาวชน สิบ ปีดย.ร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพ โดยมีนางอภิญญาชมพูมาศ อธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชนกล่าวฉลองครบรอบ สิบ ปี กรมกิจการเด็กและเยาวชน กรมกิจการเด็กและเยาวชนจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติปรับปรุงกระทรวงทบวงกรม ฉบับที่ สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการยกระดับงานด้านเด็กและเยาวชน โดยรวมภารกิจจาก สาม หน่วยงานในสังกัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ คือสำนักงานปลัดกระทรวง สำนักงานส่งเสริมสวัสดิภาพและพิทักษ์เด็กเยาวชน ผู้ด้อยโอกาสและผู้สูงอายุ และกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการ ซึ่งตลอดระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ได้ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพการคุ้มครองพิทักษ์สิทธิและการจัดสวัสดิการสำหรับเด็ก เยาวชนและครอบครัว เพื่อให้มีชีวิตที่ดี มั่นคงและปลอดภัยภายในงานมีกิจกรรมที่น่าสนใจ ประกอบด้วย เท็ด Talk หัวข้อออกแบบอนาคตเด็กไทยไปกับดย ดี ซี วาย Moving Forward และการแสดงดนตรีพูดพร่ำพำเพลง โดยศิลปินสุบุญเลี้ยง นอกจากนี้ยังมีการเสวนาหัวข้อหุ้นส่วนทางสังคมและการออกแบบอนาคตเด็กไทยในทศวรรษที่สอง รวมทั้งการจัดนิทรรศการแสดงผลงาน และการนำเสนอผลงานผลิตภัณฑ์ของเด็กในสถานรองรับ สังกัดกรมกิจการเด็กและเยาวชน ทั้งนี้นางอภิญญาชมพูมาศอธิบดีกรมกิจการเด็กและเยาวชน ยังได้กล่าวยืนยันว่าการก้าวย่างสู่ปีที่ สิบเอ็ด ของกรมกิจการเด็กและเยาวชน ก็ยังคงมุ่งมั่นสานต่อความร่วมมือการทำงานเพื่อเด็กและเยาวชน ร่วมกับทุกภาคส่วนทั้งในและต่างประเทศ โดยคำนึงถึงประโยชน์ของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญ เพื่อให้ได้รับการพัฒนาศักยภาพตามช่วงวัย และร่วมสร้างเด็กและเยาวชนเป็นพลเมืองคุณภาพของประเทศชาติต่อไป